นะทุกคน
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกก
มั่นใจบอก
มือมือนั้นนั้น
ตูมนะคะ วันนี้มาเล่นกับป้าจำลอง
เพิ่นเมื่อยเพิ่นลอยเพิ่นไปหาเห็ด
มาเล่นกับป้าจำลองพอดีมาเจอ
เมื่อนั้นได้เท่าไหร่วะหัวหยอง
หมื่น
น้าต่ายด้วย อ้าว อะไร
เอ้าวันนั้นก็เพิ่นไปหาเห็ดแล้วเพิ่นเมื่อย
ยานิงบ่ฮู้
โอ้
มาแล้วหัวหยุ่มหัวยอเพิ่นเป็นลมเพิ่นสิเป็นลม
บอก บอกข่อยเบิ่งอยู่ข่อยเบิ่งอยู่ข่อยเบิ่งคลิป
เออมาวันนี้เป็นสาว
อ่ะเอามา
เจ้าอยู่
สวย
รายงาน เอฟ ซีมารายงานว่าช่องน้าตายหัวยายหยอง
เออ ปาด ดูในกล้องยิ่งสวยเหมือนกับดาราผุนเด้อ
ค่อยเข้าไปค่อยเข้าไปกดไลค์ให้ทุกวัน
เนยโอ้โหตอนนี้มาดามแต่งตัวนะคะ จะออกงาน ว้าตีออกงาน
ออกบ่ออกเขาก็แต่ง
บ่นึกว่า
ค่อยจะแต่ง
นึกว่าสิออกงาน
บ่วะ
บ่
เนาะตา
อ๋อ ค่อยสวยอยู่ตลอดกาลเนาะออกไม่ออกก็จะแต่ง
โอ้ยแต่งตัวไปสอนบ่
สวยตลอดกาล
ย่าหนิง
<laughs> ฮะ
สงสัยยายยายลองแต่งตัวไปซ่อน
บ่โอ
แต่
ซ่อนใส่คำแล้ว
้
เออผิดแต่วันนี้ค่ำแล้ว
บ่
คำแล้วซ่อน
อ๋อเออเออเออ
เห็นเพิ่นเห็นเพิ่นคืน
มา
หลายเทือหลายเทือแต่งตัวไปซ่อนเนาะเฮาเนาะ
คลิปนะ
โอ้ยน้ำลายมันไปซ่อนสิ
ไม่
เฮ้ยไปงม
เหลอ
ซ่อนสระค่อยยาย
กระปู
โอ้ย
น้ำไม่เยอะกระปู
ละลายขนาด
ปาดแมน
กระปูเยอะเลยนะ
ย่าหนิง
ยายเนาะ
ใช่ใช่
สระค่อยนะกระปูเยอะที่สระที่ไปสูบนะยายที่เราไปสูบแล้วเราไปได้ปลาข้อปลาช่อนนั้น
สะเลิกเลิก เลิกเลิกเลิก
ไม่ข้างข้างมันไม่ได้เลิก โอ
ลงบ่ได้
้ยเดี๋ยวค่อยจะไปซ่อน
เออ
ไปซ่อนไปหาเก็บเอาเลาะให้นางมงมเงมเงมอยู่
ให้ดู
กระปูนะ
กระปูโอ้
บ่
โอ้
มีตีโอ้ยอ่ะ
ยายยายเก็บมาอุแน่สักคืน
อ่าฮะ
อู้หลายรอบเลยเหอะ
แล้วคอยพญาไม่ทันได้กิน
สวยตลอดกาลงานนี้ไม่มี
เป็นแวน
แฟนแวน
ได้ละ
แฟนไผ
บ่เอาแดงเอาสีชมพูพอ
อ่า
จบ
ฮะ เออ
เออคิวงามแล้ววะ
เนาะ
ทำไมคิ้วสวย
คิวไปเฮ็ดอยู่ไสคืองามแท้ยาย
คิ้วสวยปาน
คิ้วซักเมื่อกี้นี่เหรอ
เอ้าบ่
คิ้วสวยปานขั้นสวรรค์เถอะวะ
ป้างามแท้
ซักเมื่อกี้นี่นะคิ้ว
ซักอยู่ไสฮะ
นี่ละ
เอาเหรอมี
ซักในนี่ละโฉนี่ละ
เอา โอ้
เขียนเอา
โว้ย
อุ้ยยาย
บ่ทันมุกค่อยดอกชุมเจ้านะ
อืมเอ้า
บ่ได้มุกค่อยง่ายๆนี่เขียนเอา
อืม อ้าวคุณ สวยเลยปิ๊งเลยอ่ะ
ไหนยายมีแป้งฝุ่นไหมแป้งฝุ่นมาทาหน่อย
นี่นี่ไงอืม
อ่ะ
ก็ใช้แป้งอันนี้แหละ
มันหอมไหมโอ้มันมันร้อนไหม
เปล่าแป้งทาหน้าโดยเฉพาะ ใครจะเอาไป
น้าต่ายก็จะแต่งด้วยเหรอ
มาดูนะ
บริปัญญาท่าดอกแป้งนี่ก็ได้ข้อแล้วข้ออีกอยู่
โอ้
นี่
ยคุณเอาเอาทาแป้งให้กันละบัดนี้ เออเอา
แป้งอันนี้แหละค่ะทาหน้า
เอา
พร
แป้งเย็นใครจะไปทาหน้ามันร้อน
แต่งเหมือนกับไอ้ยายรองนี่โอ้ยสวยเด้เนาะ
เอายาย บ้านเขาก็ให้เขางามกลัวตัว
นะเจ้าของเจ้าภาพ
เออเจ้าของบ้านไหนๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูดูก่อน
นะ
เออถ้าแป้งสิคล้ายๆแนวเออหนาบ่เหลืองปานใด
นี่เจ้าของ อืม ห่าน
หนา
ช่าง
ห่าน
ไม่เหลือง
ผมใหม่บ่
ถ้าเดถ้าปากถ้าลิดเข้าไปยิ่งสวยแล้วนี่
นะ เนาะเดี๋ยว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 เธอดีกัน
โอ้ อ่าอ่าอ่าทาลิดทาลิด
อายไหมอ่ะ มีฤทธิ์เยอะแยะ
เออ
สีชมพูยิ่งสวยแล้วตายทาลิด
ใส่ใส่ใส่เดี๋ยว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 
อ้าว
ทาลิปสติกก่อน
อ้าวทาลิปสติกทีนี้แต่งตัวแข่งกันไม่รู้จะทำยังไง ว่างว่างก็เลยอ่ะ แต่งตัวนะคะผู้หญิงเนาะ
สีนี้สวย
ลิสก็มันใส่ไปตลอด
เอามือเลยบนหน้าตาย
นี่เดสีสวย
มันจะหมดแล้ว
โอ้มันจะหมดแล้วอืม
สีสีสีนี่ก็สวย
ไหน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 
อืม
นี่แหละมาหาคนงามก็อยากงามคืออันเจ้าของบ้านเขา
เออค่อยน่ะแต่งมาแต่เฮือน
เอาไหม
โอ้ยลิปสติกเพิ่นกระเบิดคู่อันคู่อันเถอะวะ
แล้ว โอ้ย
บ่ได้เบิดได้
ไหนหมุนไปทางไหนอ่ะมันเห็นไหมมันสุดแล้วเนี่ย
เอา เออยังว่าบ่เบิดอยู่
เนาะ
โอ้
ดีแล้ววะ
มันระเบิดระเบิดเลยคำเพิ่นมี
ย
ไหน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 
เอา เสียขึ้นเออ
โอ้เจ็บ
อืม <laughs> ไม่อยากขอยายเมื่อกี้นี่
เขามาจากดอกเสีย
ว้ายเจ้า
เอ้ย อืม
ได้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 
แน่
อ่า
แค่นั้นแหละ
ใช้ได้แล้วบ้างสวยแล้วเติมแต่งนิดหนึ่งก็สวยแล้ว
สวยใช้ได้แล้วใช้ได้ อ่า ที่จริงนะย่าหนิงอะสวยนะหน้าเด้งด้วย
นะ เออ
ยานิงแกเป็นคนไม่ค่อยแต่งแบบยาย
เออ
ถ้าแต่งแบบยายสวยกว่า
ใช่ ดู
อ่า
ยาย
ย่าหนิงอะสวยนะ
อืม
อ่า
ยานิงเขาเป็นคนไม่ขยันแต่ง
นี่เอาเอาทีนี้ ไอไอตอนนี้กำลังชมกันนะเราก็ว่าน้าต่ายสวยแล้วก็ว่าย่าแปะรองสวยอ่าน้าแต่ก็อ่าน้าต่ายก็มาชมย่าหนิงอ่ะตอนนี้ชมกันนะคะชมกัน
อืมจ้ายายทำไมก็สวยตลอดอยู่แล้ว
<laughs> เป็นสามสาว
นี่แหละผู้หญิง ค่อยค่อยนะชอบแอบมองนะย่าหนิงอะสวย
อ่า เออ
เวลายิ้มอะสวย
เออนี่เห็นไหมโอ้ยมีตังค์ให้ซื้อให้ของขวัญ
โอ้กะยังบ่ทันซ้ำเจ้าของบ้านเพิ่นดอก
เนาะโอ้ยอีหลีแล้วพุ่น
เออ
ผู้ใดสิงามซ้ำเจ้าของบ้าน
น้าตายดูแค้วนี่ค่อย
ฮะ
เมื่อคืนนี่ค่อยแสดงแค้วให้เขา
อะไร
โอ้ย
เบิ่ง
อะไร
แข้วว่าสั่นอ่ามีแข้วอีก
ฟัน อืม แล้วมันก็ใส่ไม่ได้อ่ะ
อ๋อ
มันไม่อันนี้มันไม่เท่ามันไม่เท่าแค้วเฮา
เหรอ
มันเป็นยังไง
อืม
โอ้
โอ้โอ
เอ้า
้
โอ
ยพระแก้วหนามาบ่บาน
้ ยแก้วหน้าม้า <laughs> จริงเหรอเหมือนแก้วหน้าม้าจริงๆเลยยาย
อืม
เอาผมออกป่ะนี้แห้งคือคักโอ้ยป๊าด
มันมันไม่อันนั้นพี่ติ๋วซื้อมาให้อันนี้แต่พี่ติ๋วบอกว่าให้ต้มซะก่อน
โอ
ต้มแล้ว
ให้มัน้มันอ่อน
ต้มแล้วอ่อนแล้วเขาก็เอามาใส่ในปากนี่
อ๋อ
แต่ว่ายังบ่มีเวลาต้มมาแสดงเมื่อคืน เอฟ ซี หัวจนเจ็บพอจนลงไล่แหละมันมันไล่ไม่ได้มีแต่คนหัว
<laughs> เออเออ
ค่อยก็เลยเก็บไว้ก่อน
จังสี่ก็มี แบบนี้ก็มี
อ่า
อืม
อืม
สั่งมานะหกร้อยนะ
หกร้อยกว่านี้นะ
เออหกร้อยสั่งในไหน
บ่บ่จักสิสั่งมาให้หยัง
ป๊าดติ
ก็สั่งมาใส่นี่แล้วแต่ยังไม่ได้ใส่ต้มซะก่อน
โอ้โหยต้องไปต้มอีกอ่าน
ต้มเป็นชั่วโมงแล้วให้มันยืด
โอ้แล้วมันก็เคี้ยวได้ธรรมดาบ่ยาย
เอาเข้าไปซบเลยตอนมันยืดยืดอ่ะ
มันอ่อนตอนมัน
อ๋
อืมตอนมันอ่อนเข้าไป
อ่อนเนาะ
อ
ซบแล้วก็แล้วก็มันก็อยู่กับฟันเราตลอด
อ๋อ
เห็น
แล้วเวลาเราทำความสะอาดต้องเอาถอดไหม
โอ้ยออกทอนแล้วก็ทิ่มเลยแหละ
อ๋อ
อ๋อ เอาเวลาเรากินอาหารล่ะ
กินได้
มันจะเศษอาหารไม่เข้าไปหรอ
ก็เข้าไปนั่นแหละแล้วก็แปรง
ไหนไหนยายหนิงเอามาดูหน่อย มันเป็นยังไง
มันเป็นยางชกเข้าเฉยๆนี่นะนะหน้าตา
อ๋อสองชิ้นเหรอยายอันนี้
สองชิ้นข้างบนข้างล่างไง
อื
เออนั่นด้วยอันหนึ่งแต่อันนั้นยังบ่ทันได้แกะออกแกะตัวนี้ลงมาเบิ่ง
ม
อ
เฉย
อ๋อมันมันบาง
ืม
ๆนี่จับดูก็ได้เนี่ยนี่มันเป็นยางแต่เราต้องต้มให้มัน
อ
อื
ื
อ่อน
ม
ม
ถูกไหม
โอ
อืม้
ต้มแล้วมันจะยืดแต่ยาย้ว่ามันไม่ยืดหรอกมันก็พอเท่านี้แหละเพราะว่า
ต้ม โอ
น่า
มันเท่านี้
เออน่าจะ
ไม่วิยายมันต้องยืดมันต้องอ่อนอย่างถึงน้ำร้อนนี่นะ
อืม
มันติดกันเด้นี่อันนี้แค่วอันนี้มันติดกันนี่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 
เออ มันเป็นยางนี่มันถูกน้ำร้อนมันก็อ่อน
มันเป็นพลาสติก เป็นยาง
เออ
ถูกต้อง
มันเป็นยางค่อยว่ามันเท่านี้แหละต้มยังไงมันก็เท่านี้แหละค่อยเบิ่ง
อืม
เออใช่
เออเพราะมันอันนี้มันติดกันอันนี้นะตายนี่แค่วนี่แค่วนี่นี่นี่
อืม กับเหงือก
อืมแค่วกับเงือกนะ
เออมัน
ถ้าว่า
อืม
ทำให้
มันยืดแล้วเรายืดออกมาในแค่วนี้มันก็จะห่างเลย
อืมใช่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 
อืม
แม่นบอก มันไม่ได้หรอกเลย
อืม
เอฟ ซี บอกว่าเพียงขับป่าไปเลยเอาเหมือนเดิมเลย
ฮ่าฮ่า
ค่อยค่อยค่อย เอาฟันเดิมนี่แหละ
อ่า
อืม
อืม
เนาะ
ฟันอย่างเดิมนี่แหละ
อืม
มันสบายไหม
ตั้งหกร้อย
แต่ว่าค่อยค่อยก็สิไปเฮ็ดดูยังบ่มีเวลา
โอ้
เออยายก็ว่าจะไปทำอยู่ฟันแก
จักละ
หลอข้างหน้า
ยายบอก
ใช่
ป้าดาน่ะไปทำแล้วแต่ยังไม่อันนี้ป้าดาบอก
เนาะยังไม่ได้ใส่
อืม
อ๋อ
มันมันไม่ใช่มันไม่ใส่เขา เขาอยู่ที่นานาอยู่ที่โรงพยาบาลยังไม่เสร็จอ่ะแต่ไปวัด
อ๋อ อ๋อ
อ๋อ
แล้ว แต่เขายะพานี่เขาประการนี่ก็ไปทำ
อ๋อ
อืม
ยายก็ถ้าไป
อืม
แต่ว่าถ้าทำมาเสร็จแล้วนะเขาบอกว่าต้องใส่นะถึงเจ็บถึงเคืองถึงไม่ต้องใส่ช่วงแรกๆใส่เพื่อความเคยชินก่อน
ทำ อืม
อืม อืมนี่ค่ะนี่ก็ ขอจบคลิปแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ
ยัง
ป้าคนเราสงสัยว่ามันอีหยังแหละ
คะขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่
ใส่
มันเป็นท่อ
ะ